อยู่ไหนวะเนี่ย ลูกค้ารอเป็นชั่วโมงละ
จะบ้าเหรอพี่ ผมนัดลูกค้าไว้เก้าโมง นี่มันแค่เจ็ดโมงเองนะพี่
เจ็ดโมงบ้าอะไร นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
เฮ้ย นาฬิกาตายนี่หว่า ขอโทษครับพี่ รอแป๊บ